สวัสดีค่ะ พาทุกคนมาชมนกยามเช้าเกาะอยู่บนต้นมะม่วงนะคะ อันนี้เป็นกรงนกธรรมชาติของตั๊กเองนะคะ มีนกอยู่ทั้งหมด10กว่าตัวค่ะ อยู่กันแบบกว้างขวางเลยนะคะ อันนี้เป็นนกตัวผู้นะคะ เมื่อกี้ก็ตัวผู้นะ แต่ชอบคุยกันจุกจิกจุกจิกนะคะ อ้าวไปละ สงสัยตกใจกล้องนะคะ อันนี้เป็นต้นมะม่วงนะคะ ต้นมะม่วงเนี่ยไม่ได้อยู่ในกรงนะ อยู่ข้างนอกแต่ว่ากิ่งมันยื่นไปแล้วก็เสียดายนะคะ ก็ให้มันเข้าไปอยู่ในนี้แล้วเราก็ปิด เอานะคะ ก็ต้องพยายามระมัดระวังไม่ให้มันออกไป ถ้ามันอยากออกไปจริงๆก็คงต้องปล่อยไปนะคะ อันนี้ กรงแบบกว้างขวางเลยนะคะ ถ่ายตอนเช้าแสงแดดจะแยงนิดนึงนะคะ อันนั้นคือบ้านของนกนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเข้าไปนอนตรงนั้น ก็จะมีรังอยู่ข้างในด้วย รังอยู่ข้างนอกด้วย แล้วแต่ว่าใครนะคะ ตัวไหนอยากจะอยู่ข้างนอกข้างบนแล้วแต่เลย เดี๋ยวถ้าหน้าฝนเนี่ยก็จะมุงหลังคามุงอะไรล้อมให้ใหม่นะคะ แต่ว่าอันนี้คือหน้าฝนยังไม่มาเนาะ ก็เลยล้อมให้แค่นี้พอกันลมนะคะ ผ้าสีเหลืองๆก็คือกันลมเอาไว้เนาะ อันนี้นะคะ นู่นนกอยู่บนต้นไม้นะคะ อยู่บนต้นไม้ โอ้โห อันนี้คือต้นหูกระจงนะคะ นกชอบมากเลย ชอบไปนอนไปเกาะอยู่บนต้นหูกระจงนะคะ มองเห็นชัดไหมคะ พอดีกล้องมันย้อนแสงนะคะ ถ่ายตอนเช้าแสงจะมาทางนี้พอดี แล้วก็จะมีแม่นกนะคะกำลังฟักไข่อยู่นะตรงนี้นะคะ ทำผ้ากั้นไว้เขาแล้วไม่ร้อนนะคะ ไม่ร้อนแม่นกกำลังฟักไข่อยู่ มีคนถามเข้ามาหลายคนนะคะ ว่าตักขายลูกนกไหมนะคะ ตอนนี้กำลังเพาะอยู่นะคะ มีแม่นกกำลังไข่อยู่3รังเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าถ้ามันฟักออกมาเยอะๆเนี่ยก็เดี๋ยวจะเปิดขายนะคะ อยู่ข้างบนหลายตัวเลย จุกจิกจุกจิกคุยกันนะคะ อันนี้คือปลูกกะเพราไว้ข้างล่างนะคะแปลกมากเลยกะเพรายังอยู่ดีมีสุขนะคะ ไม่ค่อยเห็นนกมันมากินสักเท่าไหร่เลยนะคะ อันนี้อาหารนะคะ เอาวางไว้สำหรับแม่นกที่อยู่กรงนี้นะคะ เพราะว่าไม่อยากให้เขาไปไกลรัง ถ้าเกิดไปกินข้าวที่อยู่ในบ้านนกนะคะ อาจจะมีนกตัวอื่นเข้ามาจิกลูกได้ ก็เลยเอามาวางไว้เขาพร้อมกับน้ำแล้วก็มีผักบุ้งด้วยนะคะ กะเพรา ทุกต้นยังอยู่ดีนะคะ ทำไมนกไม่ค่อยกินกะเพราก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ปลูกเอาไว้นะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยคือ millet นะคะ millet ที่มันหกออกมาแล้วมันเกิดนะคะ ตั๊กก็ปล่อยไว้รดน้ำด้วย เผื่อว่ามันต้นโตแล้วก็ออกรวงนะคะ นกก็จะได้กินด้วยนะ แม่นกกำลังฟักไข่อย่างมีความสุขนะคะ นี่พาชมทัวร์นกรอบๆนะคะ ยามเช้าอากาศดีมากๆ ตรงนี้ก็เป็นอ่างน้ำนะคะ ไว้ให้นกเขามาว่ายน้ำเล่นเนาะ แต่ว่าน้ำหมดนะคะ เทออก เทออกแล้วก็มีน้ำเข้าไป น้ำยังไม่เต็มถังนะคะ มีแพลนว่าจะจัดสวนในกรงนกนะคะ กำลังจัดอยู่ เดี๋ยวมารอชมอัปเดตกันนะคะ โอ้โห บินว่อนกันเลยทีเดียว